เช้านี้ยูทูบเบอร์สอสุมาลีเหนื่อยแต่เช้าเลยเช้าวันอาทิตย์ ค้นหาดารา มาเข้าฉาก ขนเข้าขนออกขนจนเหนื่อยสะบักสะบอม คนขนนะสะบักสะบอม ไม่ใช่ต้นไม้นะ <laughs> ต้นไม้อะไร รดน้ำเดี๋ยวก็สด คนคนขนนี่สิ ขนไปขนมาขนมาขนไปขนเข้าขนออก เห็นไหมคะน้าที่ปลูก เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว สวยงามมากเลย โอ้ ตอนนี้ลองปลูกให้ออกดอกสองต้น เป็นคะน้า เป็นคะน้ายอด เดี๋ยวส่งให้ดูนะ ใครอยากปลูกผัก เดี๋ยวดูเลยอ่ะ เดี๋ยว เรื่องทำคลิปอีกนาน ตัดต่ออีก เอาส่งให้พี่ๆน้องๆดูก่อนนะ